เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเอาไปตัดเป็นไฮไลท์
โอ้ยเซตแรกไม่ต้องถ่ายนะเซตแรกไม่เอา
ไม่ได้ถ่าย
เซตแรกตีบ่ได้วะ
ยอมเลยแหละถ้าแดดเงี้ยไม่เอาไม่ไหว
อันว่าแดดมันก็พอสู้อยู่นี่มันก็ได้เลยล่ะ อันว่าแดด
ไม่ตื่นเลย พี่จะยกได้ดีกว่านี้นะถ้าไม่แดดเมื่อกี้ อันนี้มองขึ้นฟ้ามีแต่
มันม่วน
สปอตไลท์ใช่มันมอง
มันแดดปวด
ต้นเกมครับยังคู่ขี้สูสีนะครับคู่แข่งขันในรอบแรก
ตาเลยอะแดดอะ
ตามห้องน่ะเอามากิน แล้วน้ำไปเพราะ3 ขวด แล้วไปซ่อมรถ กลับก็ไปไปวะ ฮัลโหล ฮะ ฮอดไสแล้ว บ้านนอนซาด ฮอดบ้านนอนซาดแล้วก็เลี้ยวขวามา
คู่ขี้สูสีครับคู่แข่งขันในรอบแรกนะครับ
ฮะ เออก็เส้นนั่นแหละ พอจำได้ บ้านหนองบัวห้าว
ดีทนดี ดีเฟิร์สดี
ฮอดสี่แยกบ้านหนองบัวห้าวก็เลี้ยวซ้ายมา
เก็บเอาเก็บเอาเอ้ยเก็บเอา เตะเตะ
เด็กปั้นบ่ครับ ไอ้บอกน้องเด้อเดี๋ยวผมไปเอาลง
ทำดีครับโต้อุณหภูมิแสงแดดอุณหภูมิความร้อนนะครับ
YouTube ครับ ผมถ่ายคลิปไปลง YouTube มันยังชัด
อันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ
ไลฟ์สดคืนมันบ่ดีไหมครับมันบ่ชัดเด้ครับ
รอบแรก คู่แข่งขันรอบแรก
คืนบ้านนี้บ่ดี
ดีดีดีเก็บเอาสิละเก็บเอาสิละ ซอยกันเก็บเอาย่ามเพิ่นยกไก่ย่ามยกไก่เก็บเอา
อยู่ไอ้ฝากเบิ่งกล้องหน่อยเด้อ
ไป
ตัวตัดวิดีโอแล้วก็ตัวถ่ายวิดีโอไปถ่ายนะไปซ่อมรถเขาหนึ่งได้ไหม
เอาบอกคนเลยใช่ไหม
ดีทนดี เก็บเอาใส่กัน
คู่ต่อไปนะครับ หลังจากคู่นี้แข่งจบนะครับ เด็กวัดพบกับ ตัวเงินตัวทองนะครับ ในสภาพความพร้อม เป็นคู่แข่งขัน คู่ต่อไปนะครับ นี่แน่นะครับโอ้โหคู่ขี้สูสีนะครับนี่จาก
จบคู่นี้แล้วก็ตัดออก
เติมเต็มจาก
แล้วกดตัดแล้วก็ถ่ายไหม
โซนชุมชนนะครับเข้าสู่เกมการแข่งขัน
จบคู่นี้กดตัดแล้วก็ถ่ายไหมเห็นไหมเด้อ
หนองบัวห้าวครับ ถือว่าสุดยอดครับ
นี่รองเท้าผู้ใดจะเอาออกไปเลย ครูตุ้มใส่เบอร์บ่ครับ
ดีมากเฟิร์สดีมาก ฮะ
ใส่46บ่ครับ
<laughs> ใหญ่โพด ตอนนี้ใส่39หนึ่ง40
ฮะ นักเรียนมีคนครับ
นักเรียน <coughs> เมื่อโรงเรียนบ่
ไอ้นักกีฬาครับ
มี จำนี่ล่ะมี4คน
ผู้หญิงมีปะ
ผู้หญิงมี3คน
เดี๋ยวเงิน YouTube บอกกันเดี๋ยวผมเฮ็ดเสียไปให้
แตกหมดล่ะแตกไปอยู่เทคนิคหมดล่ะ
อ๋อ
จบม.3
เดี๋ยวผมเฮ็ดเสียไปให้
ได้ เตะเตะเตะลง
โอ้ย
ช้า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 ลองนะลองนะ
เก่งมากเก่งน้อย
เฟิร์สพร้อมขยับเปิดน้ำเฟิร์ส
ไม่ว่ากันครับสำคัญที่สำคัญ
ดีโทนดีดีดี
ในแน่แค่ไหน วันนี้ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนได้มีโอกาส
จานครับจานจาน
ร่วมสนามรบกับจอมยุทธนะครับ วันนี้ถือว่าสุดยอดหนองบัวห้าวครับนะครับ ท่าม่วงโคราชนอกครับ
อ้ายว่า
เด็กวัดตัวเงินตัวทองครับในสภาพความพร้อมนะครับ คู่ต่อไป
งานจั่งซี้อาจสิบ่รับอีกแล้ว อาจไปเตะในห้องแอร์
ตะกร้อคู่ดับเบิล หนองบัวห้าวครับครั้งที่3ครับโดยอาจารย์ พงเดชศรีเวช
พาบักหลิวมาฆ่าคักเลย
อสดูดีนะครับพร้อมทีมงานวันนี้ขอบคุณ
จำบ่มาฆ่าวะ
เจ้าหน้าที่กองอาสาสารดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เนาะ
วันนี้ท่านอส
ยอม ยอมอีหลี
อภิชาติแมนพ่วงนะครับทีมงาน
คนตัวสิโดดขึ้นไปนี่ตัวก็สิเหลียวเห็นอีเกิ้ง
วันนี้ แมว LA นะครับ วันนี้ขอบคุณ หมดเวลา
ตัวมันสิเตะได้100อยู่ติ เราเหลียวหน้ากันไปเราสิยกตะกร้อเสียแล้วตะกร้อ วิ่งสารรูปแบบนี้แฮ่งสิหนืดไปเลย
ผู้ชัยส่งนะครับ9-12
ถอยไปไกลรถเสือบ่สุดดอกมันไกลเสืออยู่ไกล
9-12
ผู้ชัยได้แต้ม
หลอกตีเอ้ยหลอกตี เอาแน่เอาแน่ยืนไกลๆไกลๆก็ได้
10-12
ยืนไกลๆไว้ไม่ต้องยืนใกล้
ท่าม่วงได้แต้ม
โอเคสูสีครับ
เอาให้เร็วลูกเอาให้เร็ว
อันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับโตอุณหภูมิแสงแดดอุณหภูมิความร้อน
พามาซ้อมกับไอ้เด็กน้อยผมแหน่เด้อ
13-10
มื้อใดว่างๆ
อันนี้ไหม
16 17 ปีบ่
ไกลพอ 16 ปี
16 ปีส่ำกันล่ะครับ16
ผู้ใช้ได้แต้ม
17 ปี ผมซ้อมเล่นอยู่โรงเรียนผมซ้อมมัน เรียนเทคนิค
มันม.5ล่ะแต่ว่ามันหนึ่งเกิด 49เกิด49หมด
11-13
รุ่นม.5 ไหมครับ
น้อยมันม.5แต่ว่ามันก่อนเกณฑ์ไหม
อืม
เกิด49
อยากหัดคู่หนึ่งอยู่หั้น
ผู้ใช้ได้แต้ม
เตะแค่ลงดิเอ้ยลูกไกลเตะแค่ลง ยายเฉยยายเฉยเฟิร์ส <coughs> ทนดันเข้ามาอีกทน
12-13
ทันละ
โทษใจเย็นเพื่อน
เห็นบ่
ผู้ใช้ได้แต้ม
สูบ่อันสร้างมาตรฐานให้เจ้าของเองอ่ะ
แล้วก็สำรองนะครับ
ทน ยืนไกลๆบ่ต้องยืนใกล้เอาเห็นบ่น่ะมันรับบ่ทันน่ะ
13-13
อ่านเอาใส่วิธีอ่านเอา อ่านเอา
ผู้ใช้ได้แต้ม
ไปอ่านไป
เติมเต็มจากยุวชนครับเยาวชนจากโซนชุมชนนะครับวันนี้ถือว่าร่วม
เฟิร์สเฟิร์ส
ท่าม่วงเปลี่ยนตัว
กิจกรรม
เชิญเลยครับ
โยมบอกไอ้ตีท่านแบกอ่ะ เร็วเร็ว
โอเคสูสีนะครับ
โพชัยส่งนะครับ14-13
เฮ้ย
ดี
ลูกดี
นี่แน่ไอตัวเล็กมาเปลี่ยนตัวเข้ามาใหม่ครับนี่
14-14
เดี๋ยวมึงไงนะคือกดตัดแล้วก็นี่ กดตัดแล้วก็กดไทย
ถ่ายวิดีโอสิบ่
ครับ
โพชัยได้แต้ม
โอเคสูสีครับ ฝีมือ ทักษะเทคนิค บวกวิธีการ ชนะ
15-14
เลยเข้ามาใกล้เลย
ลูกออก
โทนดันใกล้เลยโทน
ต้องจริงจังเอาจริงนะครับถึงจะเป็นผู้ชนะ
ดันใกล้เอาไหม
มีสิทธิ์เป็นผู้ชนะได้
ล็อก
16-14ลูกออก
หมายเลข8ครับเจ้าตัวเล็กนี่
เกือบก็ว่ามาเนาะ
มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนได้ร่วมสมรภูมิรบ
เสียนะเฟิร์ส
นักกีฬาพร้อมได้ไหมครับ 17-14
มันมาล็อกเองอ่ะแต่ก็
ลูกออก
เอาไม่มา
18-14
การได้เสียเราเสียเป็นระบบเลยเห็นป่ะ เสียเราเสียยาวเลย
โพชัยส่งครับ
ซุปเปอร์สร้างมาตรฐานเนี่ยของเป็นจังซี่ล่ะแต่ก็
19-14
เรียบร้อย เนี่ยกูกดออกกดออก
20-14
ตายแล้วเปิดตาย
เกมนักกีฬาท่าม่วงโพชัยสัมผัสมือครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณโพชัยขอบคุณท่าม่วงครับ
ทำหน้าที่เต็มความสามารถวันนี้
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดครับอุณหภูมิความแม่นในทุกตารางในสนามวันนี้
เด็กวัดตัวเงินครับ เด็กวัดตัวเงิน
ตัวตะกร้อแม่งเด็ก
อย่างคุยเก่งครับ คู่ต่อไปครับเด็กวัดแล้วก็
เอามาอีกลูกหนึ่งเสียหรอ
เด็กวัดกับตัวเงินครับ
ตัวเงิน